ว้าวว่าแต่ทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะเพราะว่าฉันตัวคนเดียวฉันเหงามากฉันแบบไม่มีเพื่อนสักคนเลยชีวิตฉันโคตรเศร้า จะร้องไห้นาโตมาปลอบใจฉันเสียใจนะรุโตะน้องก็เศร้าเหมือนกันคนดูน้องเศร้าเลยนาย add เพื่อนฉันสิเราได้เป็นเพื่อนกันโอ้โหคนดูนาโตะมันแสนดีจังวะเพื่อนมึงเต็มนะรุโตะโอ้โหกูจะซึ้งอยู่แล้วเชียวจะซึ้งอยู่แล้วเชียวใช่แล้วล่ะฉันคือตัวจริงอ้าวมึงใช่ซะงั้นนะคนดูมึงใช่ซะงั้นเลยฉันรู้จักนายนะนารูโตะฉันดูตั้งแต่ฉันยังเป็นเด็กฉันรู้จักนายเมียซาสึเกะใช่ไหมล่ะตามโง่ทั้งเรื่องอ่ะใช่ไหมเมียซาสึเกะหรือเปล่านารูโตะเนี่ยฮ่า <laughs> ตกใจฮ่าหมอนี่ก็ตกใจเหมือนกันคนดูตกใจเหมือนกันตกใจคูณสองนะครับผม อัปเดตใหม่เมื่อไหร่จะมาสักทีหากเราอิงจาก roadmap นะครับผมคนดูฮะมันควรจะมาตอนฤดูใบไม้ผลิหรือเปล่าเพราะว่านี่คนดูผลปีศาจใหม่ผลจิ้งจอกเก้าหำนะครับผมและมันมาพร้อมกับอีเวนต์บางอย่างแต่ว่าตอนนี้นั้นเราก็ไม่รู้นะครับผมว่ามันคืออะไรแต่ว่านะครับผมผลมังกร rework นั้นมันดันมาในช่วง ขอเดาว่าคริสต์มาสหรือเปล่าเพราะมีกล่องของขวัญคนดู หรือว่าปีหน้าไปเลยว่าถ้าปีหน้าเป็นไฮนะคนดูประเด็นคือเรารอนานมากประมาณที่ตอนเราทำหน้าปกคลิปไว้แล้วนะคนดูทำหน้าปกคลิปไว้แล้วนะครับผมเตรียมรอไว้เลยแต่ว่ามันก็ยังไม่ยอมเข้ามาสักทีนั่นเองครับผมคนดูฮะนะว่า sad มากๆและซึ่งนะว่าน่าสนใจมากค่ะเราดูจาก official คนดูฮะคือผลนี้ครับผมเป็นโมเดลตอนใช้ผลซึ่งเพิ่งโพสต์มาไม่นานเองคนดูฮะก็ประมาณใช่ครับผมมีคนเข้าดิ <laughs> ไม่ใช่ครับเพราะวันที่6นั่นเองครับผมแต่ว่าวันนี้ก็คือวันที่7นะฮะและซึ่งคลิปลงวันที่8แล้วก็ น่าจะเป็นโมเดลแบบแปลงร่างได้เลยเหมือนกับผลเสือและที่สำคัญเลยคนดูดูนี่ลิฟอินด้าเหมือนกันคนดูฮะได้โพสต์ว่าเป็นผลที่ระดับน่าจะสูงกว่าผลเสือไหมคิดว่าจะเป็นผลที่แพงกว่าหรือเท่ากันเลยสำคัญเลยก็คือนะครับผมคนดูเขาบอกว่าตัวอย่างก็จะมาใน soon ก็คือนี่ไงคนดูและคนก็ออก Discord ไปแล้วคนดูฮะอะไรไม่รู้เขาว่าตัวอย่างจะมาเร็วๆนี้นะไอ้น้องงั้นโอเคพี่จะรอคอยก็แล้วกันนะแต่คิดว่าน่าจะไม่เกิน 2-3 วันนี้แหละผมว่านะขอเดาถ้าเกิดไม่บิดใครว่าบิดบ้างอะน้องพลังน่าจะประมาณผลเวนอมแล้วก็ผลโซมไหมที่แบบว่าเราต้องรวบรวมเกรดนะเห็นไหมคุณดูฮะมันจะเป็นแบบ3หำนะครับคุณดูฮะ3หาง พอรวบรวมครบ9หางจะแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็แปลงร่างหรือเปล่าอันนี้ก็ขอเดาจากพลังกันละกันนะครับผมข้อมูล official บอกแบบนี้ก็คือว่าค่อนข้างจะน่าสนใจคุณนะว่าเดี๋ยวเราค่อยรอดูกันละกันว่าเป็นยังไงสำหรับในส่วนของอัปเดตในรอบหน้าครับผมฮะแต่หวังว่ามันจะตรงตาม roadmap น่าจะไม่เลื่อนนะครับคุณดูฮะก็เดี๋ยวไว้ค่อยรอดูกันละกันครับผมไป let's go การกลับมาของพี่ชายใหญ่สวัสดีครับคนดูดูนี่ครับผมเจ้าอินด้านะครับผมกลับมา Blox Fruits เลฟหลังจากที่เขาไปหลงอยู่ใน Toilet Tower Defense นานและบัดนี้เขากลับมาแล้วกูจอยละเผื่อน้องๆหลายคนสงสัยพี่ชายใหญ่เราเลิกเล่นแล้วหรือยังครับผมแน่นอนคนดูเขาไปติด map Toilet Tower Defense เขาเป็นหนุ่ม cameraman อยู่นั่นเองครับผมคนดูฮะนั่งไงฮ่าฮ่าแกแพ้แล้วฮ่าฮ่าแกหนีไปไหนนี่ฉันไม่มี V4 นะเนี่ยมา ปากดีอยู่คนทั้งเซิร์ฟเลยคนดูสวัสดีคิวคิวหายไปนานเลยนะแน่นอนนายก็หายไปนานฉันคิดถึงนายเหลือเกินที่ว่าคนดูก็จะคิดถึงเหมือนกันเพราะว่าหลายคนคอมเมนต์เยอะมากเราไปหาพี่ชายเราก่อนคนดูพี่ชายอินด้าของเรานั้นอยู่ที่ไหนเดี๋ยวก่อนนะคนดูเจ้าอินด้ามาฟาร์มอะไรเนี่ยคนดูมาฟาร์มลาวาเหรอฟาร์มลาวาหรือเปล่าเดี๋ยวถามให้แล้วกันดูฮะว่าแต่นายมาทำอะไรที่เนี่ยอินด้า โอ้โหใช้ขาดำซันจิซะด้วยโอ้นายเองเหรอใช่ฉันเองนายจำฉันไม่ได้เลยกันเหรอเราคือเพื่อนรักกันเลยนะนายดูแข็งแกร่งขึ้นนะเนี่ยนายก็เหมือนกับอินด้านายยังดูแข็งแกร่งเหมือนเดิมเลยดูแข็งแกร่งเหมือนเดิมเลยนายทำหมัดใหม่แล้วเหรอเนี่ยใช่แล้วล่ะฉันทำหมัดใหม่แล้วอยากพาไปล่าฉลามอ่ะคุณดูฮะอยากพาไปอยากรู้ว่ามันจะโซโล่ฉลามหรือเปล่านะครับผมยังไงก็ตามขอบคุณสำหรับ game pass มากนะมันช่วยฉันได้เยอะมากเลยเพราะเราเคยให้ game pass เข้าไปนะครับผมคุณดูฮะอ่ะเดี๋ยวก่อนแต่เป้าหมายของฉันคือหมัด God Human ฮีฮีมึงยังไม่ได้หมัด God Human อีกเหรอที่เราสู้มาตลอดยังไม่เคยได้อีกเหรอฉันน่ะต้องการ magma ore แต่ว่ามันได้ยากมากเลยถ้ามันไม่ไปฟาร์มโลกหนึ่งวะโลกหนึ่งมันฟาร์มง่ายกว่าอีกไหมคนดูใช่ไหมไปฟาร์ม First Sea ฟาร์มง่ายกว่าฉันต้องการ9อันโอเคไม่เป็นไร ตกลงไปฟาร์มไหมใช่แล้วมันได้มากกว่าแต่ว่าฉันไม่มีดวงที่นั่นนะโอเคเหมือนจะดวงซวย <laughs> เหมือนจะดวงซวยและเนื่องจากว่าผลปีศาจเกิดแล้วขอแวะเอาผลปีศาจหน่อยกันแล้วกันเป็นโชคดีหาผลให้เจ้าอินด้าได้นะครับพวกคนเด้อโอ้ยก็ดูโชคดีจัดได้ผลสปิริตนะครับผมทำไมวันนี้ดวงดีทำไมวันนี้ดวงดีเจออินด้าก็คือดวงดีเลยนะครับผม ฉันได้นี่มาด้วยล่ะอินด้าดูก่อนเผื่อนายจะชอบใจผลสปิริตโว้เป็นไงฉันให้นายเอาไปเลยขอบคุณมากๆเลยนะเพื่อนรักไม่เป็นไรวันนี้แช่อารมณ์ดีวันนี้อารมณ์ดีเรียบร้อยครับผมได้ผลสปิริตซะงั้นเลยเฮ้ยคนดูโรงงานเกิดไปกันเลยเห็นไหมคนดูแค่มองตาก็รู้จะว่าต้องไปที่ไหนก็ดูฮะไม่ต้องบอกครับผมแน่นอนคาเฟ่ TP พวกเราไปเลย buddy <laughs> แน่นอนฉันมาถูกใช่ไหมนายจะมาตีที่นี่ใช่ไหมฉันว่าฉันรู้น่าจะใช่นะคนดูน่าจะใช่นี่มัน son of เดี๋ยวก่อนอินด้าอย่าพูดคำหยาบเด็กๆดูเยอะอย่าพูดคำหยาบอย่าคุณว่าเจ้าอินด้าจะได้ผลปีศาจไหมคนดูมีพระกับอินด้าสองคนลุมกันตีนะครับผมเอาว่าคนดูมีคนเดินมา น้องไม่กล้าเข้าไป น้องกลัวตาย ไม่กล้าเข้าไปแม่ไม่ตายหรอกน้องไปเข้าไปเลยเอาเจอ FC คนดู FC น้องเลิฟหรือว่าน้องชายผลนายฟาคอนอุ๊บเหมือนอินด้าจะไม่ได้ผลปีศาจนะเมื่อกี้นะครับผมน่ารักที่สุดเลยผลปีศาจ patch ใหม่นี่มันน่ารักนะคนดูโคตรน่ารักเลยดูดิคนดูน่ารักจัดและพอหลังจากนั้นก็เจอกับโจรสลัดเอ็กซ์ล็อตนะครับผมคนดูฮะซึ่งก็เป็น FC ของเรานั่นเองครับผมคนดูฮะแล้วก็แต่งตัวธีมเดียวกันหมดเลยนั่นเองครับผมมาขอเราถ่ายรูปก็เลยแวะถ่ายรูปสักหน่อยกันละกันและพอหลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็กลับไปยังโลกหนึ่งครับผมฮะเพราะว่าเจ้าอินด้านั้นกลับมาฟาร์มที่ก่อแมกมาตามที่เราเคยบอกไว้ครับผมว่าตรงนี้มัน drop ง่ายกว่าเจ้าอินด้าเชื่อเราก็เลยตามมาที่นี่นะครับผมพวกเดสเต็ปของฉัน mastery 400ตีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นฉันต้องการ6อันโอเคก็ดูเหมือน อินด้าจะเหลือ 6 อันนะครับผมและในระหว่างนั้นเราก็รอพี่ใหญ่ของเราฟาร์มนั่นเองครับผมคนดูฮะก็นานใช้ได้พอสมควรเลยครับผมพี่ใหญ่ของเรานั้นเหมือนว่าดวงไม่ค่อยจะมีอย่างที่ว่าจริงๆด้วยครับผมเพราะว่านานมากๆ6อันนี่คือได้ยากสุดๆไปเลยครับผมและแน่นอนครับผมสไตล์อินด้าก็คือในระหว่างที่เขาฟาร์มนั้นเจ้าหมอนี่ไม่เคยเงียบครับผมคนดูฮะเขาพิมพ์บอกตลอดเวลาว่าเขาได้มากี่อันแล้วเหลือกี่อันนั่นเองครับผมจริงๆแล้วก็คือฟาร์มเงียบก็ได้นะแต่ว่าเจ้าหมอนี่นั้นฟาร์มไม่เคยจะเงียบเลยครับผมก็เด้อเราไปกันเถอะโอเคเหมือนจะเขาจะครบแล้วนะครับผม <laughs> ก็ดูระเบิดเรือนี้เลยมึงไปใช่ไหมบอกเลยเราจะมุ่งหน้าไปยัง เกาะกลางกันแล้วก็จะมุ่งหน้าไปยังโลก3เพื่อเอา Dragon Scale ต่อใช่ไหมลุยเลยอินน่าแล้วมันก็นั่งไปด้วยคนดูไม่มีขัดด้วยโอ้เรือสวยดีๆพวกโอเคคนดูแล้วไม่ห้ามด้วยแล้วไม่มีห้ามด้วยนะครับผมและพอหลังจากนั้นเจ้าอินด้าก็ไปฟาร์ม Dragon Scale ต่อนั่นเองครับผมคนดูฮาซึ่งก็ขั้นตอนนี้เขาก็จะนานมากๆครับผมเขาฟาร์มอย่างขมักเขม้นครับผมคนดูและเจ้าอินด้าก็ฟาร์มไปบทไปเรื่อยตามสไตล์เช่นเคยครับผมเขาบอกว่าเขาไม่ได้เลยมันแทบจะไม่ drop เลยพวกฉันฟาร์มตั้งนานมันได้แค่3อันคนดูดวงร้ายสุดไปเลยสำหรับอินด้านะครับผมจนเราต้องทำการขอ AFK ครับผมคนดูฮาแล้วก็ขอตัดไปตอนที่เจ้าหมอนั้นได้เลยก็แล้วกันนะครับผมในที่สุดฉันก็ได้แล้ว Dark Blood God Human หลังจากที่โอ้โหเดี๋ยวออกกูตายเดี๋ยวกูตายเลยจะมาลงดันซะหน่อยมัวแต่หาเจ็ดเขาบอกว่าเขาหามา3 ปีคนดูเวอร์ว่านี้อันนี้เวอร์นะในที่สุดฉันก็ประสบความสำเร็จโดยที่มีนายช่วยเดี๋ยวก่อนนะคุณดูเราไม่ได้ทำอะไร <laughs> เรายืนดูเฉยๆไม่ใช่เหรอเราช่วยก็ได้คนดูว่าช่วยกำลังใจอะไรเงี้ยเนาะขอดูหน่อยสิแล้วพี่เกได้ God Human จริงคนดูได้ God Human ของจริงครับผมเราจะพาเขาไปฟาร์ม mastery ก่อนแล้วกันนะคนดูฟาร์มมาต่อแล้วกันฉันจะอัปเกรดมันคือครั้งแรกที่ฉันได้ใช้หมัดนี้เลยโอเคคนดูเหมือนเขาจะดีใจที่เห่อของเล่นใหม่มันเห่อของเล่นใหม่นะครับผมและในระหว่างนั้นก็พาเจ้าอินด้าไปหาบอสนั่นเองครับผมเพื่อทำการฟาร์มนั่นเองก็บอสแทบไม่เกิดเลยครับผมก็ดูฮะในระหว่างที่เรากำลัง warp หาบอสนั้นเราได้เจอกับศัตรูประจูจอมโอ้ยเดี๋ยวก่อนผมประตูเราจะประตูอยู่แต่ผมประตูเราอัพสายผลมาคืออะไรเดี๋ยวแล้วคุณดูฮะเราจะทำการล่อไปหาเจ้าอินด้าคุณดูฮะ คุณอินด้าสู้ได้ไหมถ้าเกิดหมัดไม่มีมานะครับผมลองดูอินด้ามันฟาร์มนั่นอยู่คุณดูฮะฟอเรติโนอยู่ตรงเนี้ยมันชื่อบอสอะไรหรอวะคาวิดิสปะหรือไปเดี๋ยวพาล่อไปเดี๋ยวพาล่อไปอินด้าช่วยด้วยมันจะฆ่าฉันอินด้าช่วยด้วย การละครก็ดูการละครล่อมาถึงนี่แล้วก็อินด้ารอก่อนบอสเหลือเลือดรอสุดท้ายแล้วฉันกำลังพาพวกไปกำลังพาตีนไปให้รอก่อนนะอินด้ามาแล้วมาแล้วโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า เราจะตายมึงเข้าไปหาอินด้าก่อนเลยแล้วอินด้ากูกำลังจะตายด้วยปะเนี่ยอินด้าก็เลือดเหลือนิดเดียวด้วย <laughs> ไปก่อนแล้วจ้าแมมมูดมาแล้วมันมาทางเราโอ้ยแล้วเดี๋ยวโดนขวิดเข้ามาข้างในเอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว กูเดือ ช่วยด้วยด้า ช่วยด้วยติดบั๊กติดบั๊ก หยุดเดี๋ยวนี้นะไอเลนคิดนายฆ่าเขาทำไมโอเคคนดูอินด้าใช่เลยฉันน่าต้องการฆ่าหัวของเขายังไงล่ะอินด้าบอกฉันรู้แล้วมันหมายความว่ายังไงคิวคิวน่ะคือเพื่อนของฉันไอเลนคิดนายพูดขอโทษคิวคิวเพื่อนฉันเดี๋ยวนี้อะไรวะเนี่ย เขาไม่พูดขอโทษหรอกนะเขาไม่พูดขอโทษแต่อินด้าพวกเราไม่ต้องการคำขอโทษจะต้องการคือสงครามไปฆ่าเขากันไปแล้วคนดูอินด้าบอกว่าแกทำร้ายเพื่อนฉันแกไม่รอดแน่ไอเลนคิดเป็นไงคนดูฮะแกทำเพื่อนฉันเจ็บแกต้องเจ็บยิ่งกว่าอ่ะเดี๋ยวฉันไม่เกี่ยวโอ้ดูดิดูมันแกว่งดูมันแกว่งจัดนะครับผม <laughs> ดูว่ะเดี๋ยวก่อนนะเขาดูเหมือนมันจะพาพวกมารุมกระทืบอินด้าด้วยนะครับผมเอาอินด้ากูโดนมังกร <laughs> อินด้าก็ตายเพื่อนเริ่มมานี่เพื่อนเริ่มถอยก่อน <laughs> เพื่อนเริ่มถอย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 ยาวอินด้าหนีหนีก่อนหนีก่อนเร็วโอเคเขาดูตอนนี้เราน่าจะรอดแล้วนะครับผมแต่ว่าอินด้านั้นอินด้ารอดปะวะอินด้านายไม่ออกจากประตูนั้นหรือว่านายจะตายข้างในแล้วหรือเปล่าขอเช็คเพื่อนเราก่อนแล้วกันเขาดูฮะว่ายังไง ยังอยู่ <laughs> คุณดูอีด้าสวย อีด้าสวยถ้าเกิดเราไปก็จะตายนะคุณดูเราน่าจะไม่ไหวเหมือนกันคุณดูดูมันเผา V4 ด้วยประเด็นคือมีเผา V4 ด้วยสวยแล้วคุณดูครับผมฮะตอนนี้เหมือนอีด้าจะโดนลุมนะครับผมมันลุมจริงๆนะคุณดูอินด้ากูไม่รอดแน่นอนเรียบร้อยอินด้ากูแตกอินด้าน่าจะบอกกูเซ็งเลยหาตีให้กูอีกเพื่อน love หมัดก็ไม่มีมัด V4 ก็ไม่มีเอ๋พวกฉันแหลกเฉยๆหรอกเว้ยนั่นแหละคุณดูฮะเพื่อนเราแหลกเฉยๆหรอกไม่งั้นเราก็สู้ได้ชิวแน่นอนคิวคิวฉันต้องไปกินข้าวแล้วโอเคได้เลยฉันก็เหมือนกันไว้เจอกันนะคิวไว้เจอกันนะอินด้าหวังว่าเราจะได้ล่าลูทานด้วยกันนะไปไว้ค่อยเจอกันหาฉันเจอก็เอาผลไปเลยและหาก็มีใครหาฉันเจอได้แล้วก็จะทำการสุ่มผลให้แก่คนคนนั้นโอเคจัดไปผลฟรีสินะงั้นเรามีฮาคิสังเกตเราจะกลัวอะไรแล้ววะคนดูงั้นขออนุญาต ส่องข้อมูลตัวละครก่อนแล้วกันโอเคเป็นตัวไก่อย่างนี้หาไม่ยากนะครับคนดูผมว่าลองถามดิคนดูแกอยู่ไหนเผื่อเขาบอกเลยเผื่อเขาบอกเลยนะครับผมถ้าบอกเลยนะไฮนะบอกเลยคือไฮนะเนี่ยใบให้แล้วกันฉันไม่ได้อยู่ที่ jungle โอเคคนดูเหมือนจะไม่อยู่ jungle แต่ว่าเราเปิดฮาคิเราไม่เห็นนะคนดู ฮาคิก็ไม่เห็นบนเกาะลอยฟ้าก็ไม่มีนะหรือว่าน่าจะมีแค่ที่เดียวแล้วคนดูห้างนั้นน่ะ ใช่ไหมที่มันต้อง warp ไปน่ะ ทะเลไหมทะเลนะครับผมไปเลยละกันคนดูห้าแถวนี้เป้านั่นไงคนดูเจอแล้วเจอแล้วด้วยคนดูฮะเห็นไหมไงซีอยู่ตอนนี้ฉันเห็นนายเละนายออกมาเถอะฉันให้นายมอบนั่นไม่ใช่ฉันอย่ามาหลอกกันได้ยากเลยไม่มีทางซะหรอกนี่ไงเจ้าไก่น้อยฉันเห็นนายนะ <laughs> ฉันเห็นนายแอบอยู่สวัสดีนายอยู่ข้างล่างฉันเหรอใช่ฉันอยู่ข้างล่างไงแต่ตอนนี้ฉันอยู่ใกล้นายแล้วตอนนี้ฉันอยู่กับนายแล้ว ใช่แล้วล่ะฉันเจอนายแล้วทีนี้นายก็ไปทำการสุ่มผลกับฉันกันลงไปเราไปสุ่มผลกันลุยโอเคคนดูห้าเหมือนจะได้ผลเสงนะครับผมก็ถือว่าดีจะได้เอาไปให้คนอื่นฟาร์มนะ งาเอาไปเย่ถ้าเกิดได้ผลแพ้ผมว่าเขาน่าจะไม่ให้เรานะครับผมฮะแต่นี่คือผลแสงก็คือเขามีอยู่แล้วนะครับผมขอบใจมากนะเอาไปเบคอนคุงจะได้ผลนี้แก่นายจะเพิ่งมาได้มาจากเจ้านกเมื่อกี้เอาไหมเอาไปฟาร์มนะแล้วก็กินซะเลยกินเลยนั่นแหละเจ๋งเป้งไงคนดูมาครั้งนี้เหมือนได้ทำความดีดีมากแล้วก็ไปฟาร์มนะตั้งใจฟาร์มละนาลูโตะเฮ้ยคนดูนี่มัน นารูโตะหรือเปล่าใช่ไหมคนดูนารูโตะเวอร์ชั่นกินผลยางยืดเข้าไปนะครับผมชัวร์เลยสวัสดีเห็นคนโลกหนึ่งมันน่ารักกว่าคนดูว่าไงเดี๋ยวก่อนอุ้ยว่าเจอนารูโตะคนดูฮะนี่ฉันเจอคนดังคนฮะอย่างนั้นเหรอ ตัวจริงมะเนี่ยนายคือนารูโตะตัวจริงอย่างนั้นเหรอมึงเจอคนดังมึงเจอคนดังยังไงก็ใช่ยังไงก็ใช่คนดูคนเหมือนเป๊ะๆใช่แล้วล่ะฉันคือตัวจริงอ้าวมึงใช่ซะงั้นนะคนดูมึงใช่ซะงั้นเลยฉันรู้จักนายนะนารูโตะฉันดูตั้งแต่ฉันยังเป็นเด็กฉันรู้จักนายเมียซาสึเกะใช่ไหมล่ะตามโง่ทั้งเรื่องอ่ะใช่ไหมเมียซาสึเกะหรือเปล่านารูโตะเนี่ยฮ่า <laughs> ตกใจฮ่าหมอนี่ก็ตกใจเหมือนกันคนดูตกใจเหมือนกันตกใจคูณสองนะครับผมโอเคขอโทษทีฉันจะดูผิดม้วนฉันจะดูในพรฮับนะอันนั้นจะดูผิดน่าจะดูผิดนะพวกนายกำลังทำอะไรกันอยู่นะอ๋อฉันกำลังตามนารูโตะอยู่ follow นารูโตะยังไงล่ะแฟนคลับมันก็ต้องแบบว่าเดินตามสินะโอเคได้เลยตามด้วยใช่ไหมเนี่ยตามด้วยใช่ไหมนายมาจากทะเลไหนอย่างนั้นเหรอทะเลที่3ยังไงตอนนี้ฉันอยู่โลก3ว้าวว่าแต่ทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะเพราะว่าฉันตัวคนเดียวฉันเหงามากฉันแบบไม่มีเพื่อนสักคนเลยชีวิตฉันโคตรเศร้า จะร้องไห้นาโตะมานาโตะมาปลอบใจฉันเสียใจนะรุโตะน้องก็เศร้าเหมือนกันคุณดูน้องเศร้าเลยนาย add เพื่อนฉันสิเราได้เป็นเพื่อนกันโอ้โหคนดูนาโตะมันแสนดีจังวะเพื่อนมึงเต็มนารุโตะโอ้โหกูจะซึ้งอยู่แล้วเชียวจะซึ้งอยู่แล้วเชียวนะต้องไปแล้วนะพวกบ๊ายบายโอเคค่อยเจอกันแต่ว่านารุโตะแสนดีจริงคนดูครับผมฮะพอเราบอกว่าไม่เพื่อนปุ๊บเขามาหาเราก็ให้ add เพื่อนนะครับผมแสนดีสุดๆไปเลยนายคือโคคาเงะหรือเปล่านารุโตะนายใช่หรือเปล่าเหมือนกำลังจะคิดหรือตอบด้วยท่าทางหรือเปล่าคนดูเหมือนตอบด้วยท่าทางนะเนี่ยมึงจะ act ทำไมเนี่ยนารุโตะมึงจะ act ทำไมเนี่ยไม่ฉันไม่ได้เป็นอ้าวเหรอมึง act ทำไมเนี่ยว่าแต่ตกลงนายชอบซาสึเกะหรือเปล่าแค่นั้นเลยฉันอยากรู้แค่นั้นเลยนารุโตะใช่โอเคคนดูซาสึเกะโดนนารุโตะตอกแน่นอนเห็นไหมล่ะฉันว่าแล้วเชียวฉันรู้ความจริงที่สุดก็รู้ความจริงทีจ้าอยู่ที่คุกใครก็ได้มาช่วยฉันทีเดี๋ยวก่อนดิฉันกำลังสัมภาษณ์นารุโตะอยู่นายคือแฟนของซาสึเกะใช่ไหมนายพูดมานารุโตะ <laughs> นายพูดออกมา <laughs> ก็ดูไอ้หมอนี่มันขำเว้ยหมอนี่มันขำนะครับผมนายพูดมานารุโตะใช่ไหมใช่แล้วอ้าวใช่ซะงั้นแล้วคนดูใช่ซะงั้นเลยความจริงเปิดเผยครับผมเดี๋ยวเราไปรับไอ้ตัวนั้นก่อนดีกว่าคนดูไปรับน้องที่มันติดอยู่ในคุกก่อนแล้วกันนะครับผมได้โอเคตอนนี้ฉันมาแล้วไม่นะโบฉันว่ายน้ำมาตอนนี้ฉันไม่มีเรือ <laughs> ฉันว่ายน้ำมาแต่เดี๋ยวก่อนนะมันเผ่าเงือกไม่ใช่เหรอพวกเราคือเผ่าเงือกเดี๋ยวก่อนนะมันว่ายน้ำได้ทำไมไม่ว่ายน้ำไปวะแล้วมันจะมาให้เรารับเพื่ออะไรเนี่ยคนดู เพื่ออะไรเนี่ยทำไมต้องขอความช่วยเหลือด้วยถ้าที่นายก็ไปเองได้ฮะฉันไม่เข้าใจแล้วก็ดูมันก็ว่ายน้ำไปเกาะอื่นได้นะครับผมเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันอ้าวมึงกวนตีนด้วยนี่มึงกวนตีนนี่หว่าเอเลยพอฉันไปน้ำแข็งทีหมายถึงอะไรอะหมายถึงน้ำแข็งหมายถึงเกาะน้ำแข็งเหรอเกาะไอปะ ไอเกาะเยติไหมใช่ไหมในเมื่อมันกวนตีนเราคุณดูฮะต้องกวนตีนกลับนี่ไงเกาะน้ำแข็งเกาะนี้ไหมเอาล่ะถึงแล้วนี่แหละเกาะน้ำแข็งโอ้ยไม่ใช่อย่าเพิ่งโมโหสิเอ้พวกก็ไม่รู้ก็ไม่เล่นนานแล้วนะโอเคขอโทษขอโทษรอ cooldown ก่อนงั้นก็เกาะนี้แน่เลยคนดูเกาะนี้แน่เลยเกาะน้ำแข็งนะครับผมใช่ไหมเกาะนี้ไหมพ่อหนุ่มพูดสิมึงใช่เกาะนี้หรือเปล่ามึงใช่ไหม ไม่ใช่โอเคฉันขอโทษน่าจะเดาผิดฉันขอโทษงั้นก่อนนี้ใช่ไหมล่ะก่อนนี้ก็น้ำแข็งนะมันหนาวเหมือนกันเลย <laughs> มันหนาวเหมือนกันเลยใช่ไหมไม่ใช่นี่มันน้ำเว้ยโอเคขอโทษมันก็เย็นเหมือนกันไหมล่ะก่อนนี้เลยสุดท้ายและชัวร์อันนี้แน่นอนก่อนน้ำแข็งแน่นอน <laughs> อันนี้ชัวร์ครับผมชัวร์แน่นอนเอ้พวกสักทีเถอะว่าโอเคขอโทษรอบนี้ของจริงแล้วรอบนี้ของจริงแล้วมาโอเคนี่ไงก่อนนี้แหละของจริงแล้วถึงแล้วใช่ไหมนี่มาทำอะไรอะนายมาทำอะไรไม่ใช่เอานี่มันเกาะน้ำแข็งไม่ใช่หรอกก็เกาะนี้แหละมันมีเกาะเดียวพ่อหนุ่มคิซึเนะโอเคชื่อผลไม้ปีศาจใหม่เลยแล้วแกมาที่ได้ไงเนี่ยเดี๋ยวจะพากลับพานายกลับเกาะลาวาก่อนนะเดี๋ยวพากลับเกาะลาวาก่อน volcano ไหมภูเขาไฟโอเค เหมือนเขาตามประตูมานะครับผมเกาะ Hot and Cool ต่างหากแล้วเว้ยเดี๋ยวมันไปไม่ได้นะมันอยู่โลกสองมัน warp ไปโลกสองไม่ได้มันกวนตีนแล้วคนดูอันนี้มันจะกวนตีนแล้วนะครับผมแกจงฆ่าเจ้าเบคอนนั่นซะอย่าทำให้ฉันผิดหวังฆ่าเจ้าเบคอนนั่นซะ <laughs> งัวฆ่าจริงไหมคนดูมันฆ่าจริงนี่หว่ามันฆ่าจริงนายนะมันคนเลวนายเป็น bad guy นายมันเลวนายจะฆ่าคนเวลน้อยได้ยังไงนายมันปีศาจไม่นะฉันไม่ได้เลวแกน่ะมันเลวแกน่ะมันปีศาจฉันออกจะดูบริสุทธิ์ขนาดนี้ดูยังไงว่ามันเป็นคนดีวะคนดูดูยังไงไอ้หมอนี่มันไม่ใช่คนดีชัวร์ๆเลยคนดูฮะดูสายตาดู Smile Devil รอยยิ้มปีศาจเฮ้ยมาใส่แว่นด้วยคนดูอันนี้คือต้องจงใจปกปิดนะจงใจปกปิดสายตานะเนี่ยว่าแต่นายรู้ไหมเมื่อไหร่เกมมันจะเดี๋ยวสักทีเรารอมานานและผลจิ้งจอกเก้าหำเนี่ยรอมานานแล้วยังไม่มาสักทีฉันได้ยินว่ามันจะมาในวันขอบคุณพระเจ้านะจะเอาใช่เหรอจะ <laughs> ชัวร์เหรอส่วนฉันไม่รู้ฉันก็ไม่ได้คาดหวังคำตอบจากนายหรอกนะต้องถามเบคอนดูจริงจังกว่านะครับผมจริงเหรอเบคอนฉันหมายถึงว่าฉันได้ยินมาแบบนั้นนะโอเคคนดูเบาะแสจากเบคอนอาจจะเป็นแค่ข่าวลือหรือเปล่าใครที่รู้ก็คอมเมนต์ฉันก็ไม่ชัวร์เหมือนกันโอเค ก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน <laughs> เหมือนจะได้ยินมานะครับผมจากพวกยูทูบเบอร์แน่ๆเลยคนดูฮะสำหรับใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมคนดูฮะเฮ้ยนาโตะเกงอยู่อีกเหรอยังไม่ออกเสืออีกเหรอเนี่ยภรรยาซาสึเกะ <laughs> ใช่ใช่ไหมใช่หรือเปล่าใช่แล้วล่ะโอเคยอมรับแล้วดีกว่าคนดูโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมมาเจอกันอัปเดตหน้านะฮะคนดูสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย